อ่ะ ตั้งนะโมสามจบ
มา
เออ อ่ะตั้งนะโม
ไปใกล้ๆหน่อยไปใกล้ๆหน่อย
มาใกล้ๆอ้วนมาเร็ว
ใกล้หน่อยสิ
ตรงนี้นะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เอาโต้มาด้วยนะ
เตภันเตสังโฆ สาธุ มะยังภันเต มังวัฏถัง
วัดถัง
สัปปริวารัง
วลานาง
พุทธัสสะ
ปัสสะ
ปูชะนัตถายะ
สายะ
สังฆัสสะนิยาเทมะ
สังกัสสะ นิยา
สาธุโนภันเต
เต
อะยังอิมินา
มินา
วัตถุนะ
วัต นะ
พุทธัสสะปูชาอัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจะ
แม่
ปิยะชนานังทีคารัตตังหิตายะสุขายะ
กายะ อายะ
สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระจงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบถวาย ผ้าผืนนี้พร้อมกับบริวารแก่สงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอการบูชา พระพุทธเจ้า ด้วยผ้าผืนนี้ของข้าหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ
สาธุทำไง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นไป
เกาะเกาะเร็วเกาะชายผ้าเหลือง คนคนจะได้เกาะชายผ้าเหลืองหรือเปล่า
อ๋อมีเข็มกลัด
อ่ามีเข็มกลัดห่มไปทางไหนอ่ะ
ผมมาทางไหน
ผมเหมือนเขาห่มนั่นแหละ ไปที่
มีตอยอมีตัวอย่าง
ขึ้นไปที่
มันขึ้นได้อ้วนผู้ชายอ่ะ
ขึ้นไปเลย ไม่ขึ้นจะห่มได้เหรอ
อ่า <laughs>
เดี๋ยวขาดนะเว้ย เดี๋ยวขาดนะ
เอื้อมเอา
อ่ะกูเกาะเกาะชายด้วย อ่านเฮงเฮง
อ่า
สวย
สวยสวยๆเอาสวยสวยๆปกไหล่สวยสวย
สอดไปข้างในข้างหลังนู่นสิสอดไปข้างหลังเหมือนเขานั่นน่ะ
ถวายจีวร
ๆเอาเข้าไปในแขนเนี่ยอ้วน
สอดแขนข้างหลังไปข้างหลังนั่นเอ
เออ
อนาน อ้าวเข็มกลัดล็อกไว้
เอาไหล่ไหล่สวยๆหน่อย นานละ
เออนั่นแหละนั่นแหละอ้าวเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไม่เฮงจะไปไหนวะ
เข็มกลัดล็อก มันหลุด
สาธุ